ตอนนี้เหตุการณ์ในทางบ้านเมืองก็ปรากฏว่าพระเจ้าอาชาติศัตรู หลังจากพระเจ้านิพพานสดๆร้อนๆพระเจ้าอาชาติศัตรูก็กรีธากองทัพตีเมืองเวสาลีแตกเลยตามโครงการวัสการพราหมณ์ตีเมืองเวสาลีแตกเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูไม่กล้ายกทัพไปตีเมืองเวสาลีเกรงพระทัย พระพุทธเจ้าเองน่ะในปีสุดท้ายน่ะ พระองค์เป็นรู้สึกว่าพระองค์มีความเมตตาต่อเมืองเวสาลีเป็นพิเศษเพราะรู้ว่าอนาคตชะตากรรมเวสาลีดีเพราะฉะนั้นจึงทรงเลือกเอาพรรษาสุดท้ายที่เมืองเวสาลี แล้วก็เสด็จประทับในหมู่บ้านตำบล รอบๆแขวงเมืองเวสาลีเท่ากับว่าทรงป้องกันเมืองเวสาลีให้พ้นภัยด้วย ประทับอยู่รอบๆหมู่บ้านนั้นสารันทะเจดีย์โคตมะเจดีย์พระพุทธกะเจดีย์ ปาวารเจดีย์บริเวณประทับอยู่รอบๆเมืองเวสาลี จนกระทั่งเห็นว่าจวนจะถึง อีกไม่กี่วันจะดับขันแล้ว จึงเสด็จสละเมืองเวสาลีไปสู่กุสินารา นี่แปลว่าทรงแผ่พุทธอาญาช่วยคุ้มครองเมืองเวสาลีจนวินาทีสุดท้าย แต่พอพระองค์เสด็จจากไปแล้วกองทัพมคธก็เคลื่อนเข้าบุกเวสาลีทีเดียวแล้วก็ได้เมืองเวสาลีด้วย เพราะฉะนั้นอำนาจทางการเมือง ของแคว้นมคธในครั้งพุทธกาล จึงบรรลุถึงมหาอำนาจชั้นสูงสุดคือครอบงำทั้งโกศลครอบงำทั้งกาสีและครอบงำทั้งเวสาลี เป็นมหาอำนาจชั้นหนึ่งในอินเดียครั้งนั้น พระเจ้าอาชาติศัตรูเองก็มีชะตากรรมประสบอย่างกับพระบิดาของพระองค์คือถูกพระเจ้าอุทัยพัฒน์กุมารซึ่งเป็นราชโอรสทำปิตุฆาต จับพ่อฆ่าเสีย แล้วพระเจ้าอุทัยพัฒน์ก็ย้ายเมืองจากเมืองราชคฤห์มาตั้งเมืองใหม่ที่เมืองปาตลีบุตรปาตลีบุตรน่ะเดิมเป็นหมู่บ้านชื่อว่าปาตลีคาม ในบาลีมหาปรินิพพานสูตรแสดงว่าเป็นเพียงหมู่บ้านเฉยๆเป็นตำบลหมู่บ้านเป็นเมืองคล้ายๆเป็นตลาดการค้าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาตรงกันข้ามกับเมืองเวสาลี เวสาลีกับแคว้นมคธน่ะเส้นแบ่งพรมแดนน่ะคือแม่น้ำคงคาอยู่คนละฟากแล้วปาตลีคามน่ะอยู่ฟากทางนี้เวสาลีอยู่ฟากทางโน้น วัสการพราหมณ์กับสุนิธาอมาตย์มาดัดแปลงสร้างปาตลีคามให้เป็นเมืองขึ้นเพื่อจะหวังให้เป็นเมืองหน้าตึกสำหรับเคลื่อนกองทัพโจมตีเมืองเวสาลีในระหว่างที่สร้างเมืองใหม่นี่ก็นิมนต์พระพุทธเจ้า มาฉันฉลองเมืองแล้วก็ถือเอานิมิตพระพุทธเจ้าเสด็จไปลงเรือที่ท่าใดข้ามฟากไปเมืองเวสาลีก็ตั้งชื่อท่าเรือนั้นว่าท่าโคตมะเสด็จออกจากเมืองประตูเมืองด้านใดไปสู่เมืองท่าเมืองเวสาลีก็เรียกประตูโคตมะ ตั้งไว้อย่างนั้น ปาตรีคามนี่แหละพระพุทธเจ้าได้มีพยากรณ์แล้วกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ปาตรีคามนี้หลังจากเรานิพพานไปแล้วจะเป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดจะเป็นที่แก้แห่งห่อสินค้าหมายความว่าจะเป็นเมืองเศรษฐกิจชั้นหนึ่งของอินเดียพ่อค้าทุกประเภทมาจากสารทิศต้องมาแก้ห่อสินค้ากันที่นี่หมายความอย่างนั้นแต่เมืองเวสาลีจะชิบหาย ด้วยน้ำหนึ่งด้วยไฟหนึ่งด้วยความไม่สามัคคีหนึ่ง พุทธพยากรณ์ข้อนี้เป็นจริงในประวัติศาสตร์ทุกอย่าง เมืองเวสาลีในภายหลังชิบหายด้วยไฟชิบหายด้วยน้ำชิบหายด้วยความไม่สามัคคีกระทั่งปัจจุบันนี้ซากเมืองถล่มหายไปในแม่น้ำคงคาหาซากไม่ได้ในชิบหายด้วยน้ำ อันนี้พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ถูกต้องตามความค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ในสมัยต่อมาทุกข้อทุกกระทง พระเจ้าอุทัยพัฒน์ย้ายเมืองจากราชคฤห์มาตั้งที่เมืองปาตรีคามและเปลี่ยนชื่อว่าเมืองปาตรีบุตรจากปาตรีคามเป็นปาตรีบุตรเมืองปาตรีบุตรมีบทบาทเป็นเมืองหลวงของอินเดียตลอดระยะเวลาตั้งเกือบพันปีหลังจากนั้น นี่อันนี้เป็นบทบาทสำคัญมากเพราะฉะนั้นศูนย์กลางของพุทธศาสนาจึงย้ายจากราชคฤห์มาอยู่ที่ ปาตรีบุตร ตามความสำคัญ ของบ้านเมืองในครั้งนั้นด้วย เราเกือบจะพูดได้ว่าในสมัยพุทธกาลนั้น ศาสนาพุทธได้แพร่หลายออกไป ด้วยพุทธพจน์เพียงสั้นๆว่ามาเอเกนะเดเวอคมิทะ แปลความว่าท่านทั้งหลายจงอย่าเที่ยวไปในทางเดียวกันสองรูปเลย พระพุทธพจน์สั้นๆข้อนี้แหละเป็นเหตุให้ศาสนาพุทธเนี่ยแพร่หลายออกไป เพราะว่าพวกพราหมณ์ในครั้งนั้นก็ดีพวกปริพาชกหรือนักบวชนิครนในครั้งนั้นก็ดียังไม่มีนโยบายการทำในรูปธรรมทูตกรรมที่เรียกกันว่า missionary work ยังไม่เกิดธรรมทูตกรรมมัง การงานแผ่ธรรมทูตนั้นน่ะยังไม่เกิดนะธรรมทูตกรรมมังนี่แหละแต่ภาษาอังกฤษว่า missionary work พุทธศาสนาเป็นศาสนาแรกที่ริเริ่มงาน missionary work เกิดขึ้นในโลกศาสนาอื่นๆลอกแบบพุทธศาสนาไปทำแล้วก็ทำได้ดีกว่าเพราะว่าหลังจากนั้นมาพวกเราชาวพุทธ ก็นอนกินใบบุญของบุรพาจารย์ตัวเองไม่ทำอะไรอยู่กับวัดเฝ้ากับวาอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนไอ้เรื่องที่จะไปทำงานเผยแผ่ศาสนาสัญจรจาริกไปเป็นอันเลิกทำแล้วเรากินใบบุญของบุรพาจารย์บุรพาจารย์ท่านอาบเรือต่างน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลเผยแผ่ศาสนามาถึงชั้นเราหลังๆลงมาเราไม่ทำแล้วเรานิ่งอยู่กับที่เพราะฉะนั้นงาน missionary work จึงให้พวกศาสนาอื่นเข้าไปทำ ศาสนาอื่นจึงกลายเป็นศาสนาโลก ทุกหัวระแหงเขาแผ่ไปถึงหมดพุทธศาสนากลับไปแพร่หลายเรื่องนั้นทั้งที่ศาสนาพุทธเป็นผู้ให้กำเนิดงานธรรมทูตกรรมมังหรือ missionary work เกิดขึ้นในโลก มาเอเกนะเดเวอคมิทะเป็นคำขวัญที่เล้าใจให้พระสาวกไปทำงานเพื่อ เผยแผ่พุทธศาสนาพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะหิตายะสุขายะเดวมนุสสานังเนี่ยเป็นคำที่ว่าเล้าโลมใจสาวกเหลือเกินให้ทำไปเพื่อความสุขของชนหมู่มากเพื่อประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์เถอะทำไปอย่าไปทางเดียวกันสองรูปเลยนี่เป็นปาพจน์คำสั่งที่พระพุทธเจ้าสั่งพระสาวกให้ทำฉบับแรกหลังจากได้พระสาวก60รูปที่แขวงราชคฤห์ในพรรษาแรกหลังจากตรัสรู้ได้ออกคำสั่งนี้เพราะฉะนั้นคำสั่งข้อนี้น่ะ ถ้าคณะชาวพุทธในเกาะลังกาชาวลังกาเขาถือกันว่าเป็นมหาวินัย ถามว่ามหาวินัยคืออะไรคือพุทธพจน์ข้อนี้แหละ เป็นคำบังคับขอร้องในทีไม่ใช่บังคับโดยตรงมีทั้งอ้อนวอนทั้งขอร้องทั้งบังคับไปในตัว ว่าเราก็เป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงที่เป็นทิพย์ทั้งบ่วงที่เป็นของมนุษย์และพวกเธอก็เป็นผู้พ้นแล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปจงจาริกไปอย่าไปทางเดียวกันสองรูปเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายชนทั้งหลายในโลกที่มีฝ้าธุลีจักษุในดวงตาเบาบางมีอยู่ก็จะคลาดโอกาสถ้าหากว่าไม่ได้ฟังธรรมแม้ตัวเราเองก็กำลังจะไปอุรุเวลาเสนานิคมเหมือนกัน เนี่ยคำนี้ชาวพุทธในลังกาเขาถือว่าเป็นมหาสิกขาบทเป็นสิกขาบทข้อแรกที่พ่อเสด็จพ่อของเราได้ประทานให้กับพวกเรา ให้บรรดาพระสาวกทำงาน ไม่ใช่อยู่เฉยๆออกมาทำงาน เพราะฉะนั้นการที่มีข้อครหาตั้งหาเหตุว่าพระในพุทธศาสนาขี้เกียจไม่ทำงานนะไม่จริง ถ้าใครบวชเป็นพระในพุทธศาสนาแล้วต้องทำงานไม่ใช่อยู่เฉยๆขี้เกียจไม่ใช่เอาแต่จำวัดอย่างเดียวไม่ใช่ข้อครหาชาวบ้านเขาหาว่าพระเราทุกวันนี้นะ เป็นปางพระนอนเขาว่า พระปางอิริยาบถต่างๆใช้ปางพระนอนมากที่สุดเขาว่าเราอย่างนี้นะ เราต้องแก้ข้อปรับประวัติเขา บอกไม่จริงพระเราไม่ใช่เป็นพระปางพระนอนไม่ใช่ เป็นปางพระเดินลีลาต่างหากล่ะเพราะว่าพ่อของเราเสด็จพ่อของเราบรรดา บุรพบุรุษทางศาสนาของเรามา เดินกันทั้งนั้นแหละ นี่เดินเผยแผ่เมื่อศาสนาพุทธจะอยู่ได้ในโลกกันเลยไม่ใช่พระปางสายญาติไม่ใช่ปางลีลาไม่ใช่ไปจะปางสายญาติ